สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำวิธีพับเหรียญโปรยทานนะคะ ดอกกุหลาบค่ะ ใช้ริบบิ้นเบอร์ 2จำนวน 4 เส้นค่ะ ความยาวนะคะอยู่ที่เส้นละ 33 เซนติเมตรค่ะ ตัดปลายริบบิ้นทั้งสองด้านให้ได้ลักษณะแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นเรียงทั้ง 4 เส้นให้เสมอกันค่ะ วัดลงไปที่ความยาว 8 เซนติเมตรครึ่งค่ะ 8 เซนติเมตรครึ่งค่ะ วางลงไปนะคะ พับได้แล้ววางลงไปค่ะ จับขึ้นมา1เส้นค่ะ ปลายริบบิ้นที่เป็นด้านสั้นเอาไว้ด้านบนค่ะ เส้นต่อมาค่ะ เส้นที่2ค่ะ เอามาคล้องเส้นที่1ค่ะ ปลายริบบิ้นที่เป็นด้านสั้นเอาไว้ด้านบนค่ะ เส้นต่อมาก็คือเส้นที่3ค่ะ คล้องเส้นที่2ค่ะ เส้นต่อมาเส้นสุดท้ายค่ะ จับตรงรอยพับสอดมาจากทางซ้ายมือสอดผ่านเส้นที่1มาค่ะ ดึงเส้นสุดท้ายให้กว้างๆค่ะ กางออก รวบปลายหางของเส้นที่3ใส่ลงไปค่ะ ขั้นตอนนี้ใส่เหรียญค่ะ ริบบิ้นจากด้านบนพับลงมาค่ะ ริบบิ้นจากทางขวามือพับมาทางซ้ายค่ะ ริบบิ้นจากข้างล่างพับขึ้นไปด้านบนค่ะ ริบบิ้นจากทางด้านซ้ายสอดผ่านมาทางด้านขวาค่ะ ครบทั้งหมด4ด้านแล้วบีบกดทุกมุมค่ะ หลังจากนั้นให้เราพลิกกลับด้านค่ะ ริบบิ้นจากด้านบนพับลงมาด้านล่างค่ะ ขวามือนะคะ สอดมาทางซ้ายค่ะ ข้างล่างสอดขึ้นด้านบนค่ะ ซ้ายมือสอดมาทางขวาค่ะ บีบกดทุกมุมให้กระชับค่ะ พลิกกลับด้านขึ้นมาค่ะ เริ่มจากเส้นนี้ค่ะ เส้นสีขาว พับปลายริบบิ้นกลับลงมาค่ะ บิดไปทางขวาค่ะ เราสอดลงไปที่ฐาน ปลายริบบิ้นชี้ออกมาทางด้านซ้ายดึงออกมาค่ะ ต่อมาคือเส้นสีเหลืองค่ะ จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไปค่ะ พับกลับลงมาค่ะ บิดไปทางขวาค่ะ เราสอดลงไปที่ฐานค่ะ ปลายริบบิ้นชี้ออกไปทางด้านซ้ายดึงออกมาค่ะ ต่อมาคือเส้นนี้จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไปค่ะ พับปลายริบบิ้นกลับลงมาค่ะ บิดไปทางขวาค่ะ สอดลงไปที่ฐาน ปลายริบบิ้นเราชี้ออกไปทางด้านซ้ายดึงออกมาค่ะ ต่อมาคือเส้นนี้ค่ะ จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไปค่ะ เอาสีขาวนี้หลบมาค่ะ พับปลายริบบิ้นกลับลงมาค่ะ บิดไปทางขวาค่ะ สอดลงไปที่ฐานค่ะ ปลายริบบิ้นชี้ออกไปทางด้านซ้ายดึงออกมาค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้งหมด4เส้นค่ะ เริ่มจากเส้นสีเหลืองค่ะ เป็นเส้นแรกนะคะ เอาสีขาวหลบมา พาดเฉียงขึ้นไปแบบนี้ค่ะ สีเหลืองเสร็จแล้วต่อมาเป็นเส้นที่2คือสีขาว พาดตามสีเหลืองลงไปค่ะ สีขาวเสร็จแล้วต่อไปเป็นสีเหลืองก็พาดตามสีขาวไปนะคะ เส้นที่3พาดตามเส้นที่2ไปค่ะ เส้นสุดท้ายคือเส้นนี้พาดตามเส้นที่3ค่ะ นี่ค่ะ เราจะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ 1 2 3 4 ทำเส้นที่4ก่อนรวบ3เส้นนี้ลงมาค่ะ เส้นสีขาวที่เราทำพับเส้นริบบิ้นมาทางขวา พับตรงกลางเส้นริบบิ้นกลับลงมาค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงกลีบดอกสีเหลืองค่ะ นำปลายริบบิ้นสอดลงไปที่กลีบดอกสีเหลืองค่ะ ปลายริบบิ้นทะลุออกด้านล่างดึงออกมาค่ะ ปล่อย3เส้นนี้ขึ้นมาค่ะ ทำเส้นที่อยู่ด้านบนสุดค่ะ2เส้นนี้รวบลงมาค่ะ พับเส้นริบบิ้นมาชี้มาทางขวา พับตรงกลางเส้นริบบิ้นกลับลงมา นำปลายริบบิ้นมาสอดลงไปนะคะ ที่กลีบดอกสีขาว สอดลงมาแล้วดึงออกมาค่ะ ปล่อย2เส้นนี้ขึ้นไปค่ะ ทำเส้นสีขาวนะคะ เส้นที่อยู่ด้านบนสุด เอาเส้นนี้หลบมา เราพับเส้นริบบิ้นมาทางขวา พับตรงกลางเส้นริบบิ้นกลับลงมาค่ะ นำปลายริบบิ้นมาสอดลงไปที่ฐานที่กลีบดอกสีเหลืองค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ ต่อมาก็คือเส้นสุดท้ายค่ะ เส้นสีเหลือง เราพับเส้นริบบิ้นให้ชี้มาทางขวา พับตรงกลางเส้นริบบิ้นกลับลงมานะคะ นำปลายริบบิ้นสอดลงไปที่ฐานตรงกลีบดอกสีขาวค่ะ ปลายริบบิ้นทะลุออกมาดึงออกมาค่ะ นี่ค่ะ ได้ทั้งหมดนะคะ 4 เส้นแล้วนะคะ ต่อมาเริ่มจากเส้นสีเหลืองค่ะ เราจับเส้นริบบิ้นนะคะ ชี้มาทางขวามือ หลังจากนั้น พับที่ปลายริบบิ้นกลับลงมาค่ะ สอดลงไปนะคะที่ฐานเราทำเลยผ่านกลีบดอกสีขาวมา สอดกลีบดอกที่2ค่ะ กลีบดอกที่2นะคะ ปลายริบบิ้นทะลุออกนี่ค่ะ ดึงออกมาค่ะ ต่อมาเส้นสีขาว เราพับเส้นริบบิ้นชี้มาทางขวา พับที่ปลายเส้นริบบิ้นกลับมาค่ะ ผ่านกลีบดอกสีเหลืองมา สอดกลีบดอกสีขาว กลีบดอกที่2ค่ะ ปลายริบบิ้นทะลุออกมาด้านล่าง ดึงออกมาค่ะ ต่อมาเป็นสีเหลืองค่ะ พับเส้นริบบิ้นชี้มาทางขวา พับปลายริบบิ้นกลับลงมาค่ะ ผ่านกลีบดอกสีขาวมาสอดกลีบดอกสีเหลืองค่ะ สอดกลีบดอกที่2นะคะ ปลายริบบิ้นทะลุออกนี่ค่ะ ดึงออกมาค่ะ เส้นต่อมาคือเส้นสีขาว พับเส้นริบบิ้นมาทางขวา พับปลายริบบิ้นกลับลงมาค่ะ สอดผ่านสีเหลืองมาสอดสีขาวนะคะ สอดด้านในกลีบดอกแรกที่ทำค่ะ สอดด้านในกลีบดอกแรกที่ทำนะคะ ปลายริบบิ้นทะลุออกด้านล่างค่ะ ค่อยๆดึงให้กระชับค่ะ ทีละเส้นนะคะค่ะ หลังจากนั้นให้เราพลิกกลับด้านค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ พลิกกลับด้านค่ะ ริบบิ้นจากด้านบนสอดลงมาค่ะ ริบบิ้นจากทางขวามือสอดมาทางซ้ายค่ะ ริบบิ้นจากข้างล่างสอดขึ้นด้านบนค่ะ ริบบิ้นจากทางซ้ายสอดผ่านมาทางขวาค่ะ ครบทั้งหมด4มุมแล้วบีบกดทุกมุมให้กระชับค่ะ ฐานของริบบิ้นเราจะได้แน่นขึ้นนะคะ หลังจากนั้นให้ตัดปลายริบบิ้นทิ้งทั้ง4มุมค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ